เป็นเพราะว่าอะไรคะ มันเป็นเพราะว่าเราเนี่ยมีโจรอยู่ในรัฐบาลหรือไม่ แล้วโจรมันก็ไม่จับโจรแต่มันป้องกันมันปกป้องกันเอง และแน่นอนนะคะ ว่าไม่มีโจรที่ไหนเช่นเดียวกันที่จะยอมรับว่าตัวเองเป็นโจรยกเว้นว่าท่านชาดาจะมาการันตีให้นะคะ ก็ สุดท้ายนี้ ข้อสังเกตทั้งหมดทั้งมวลที่ดิฉันตั้งไปนะคะดิฉันเป็นฝ่ายค้านค่ะ วันนี้ยังไม่มีอำนาจรัฐในการที่จะไปบริหารจัดการเหล่านี้ด้วยตัวเองข้อมูลในมือที่ดิฉันมีทั้งหมดดิฉันยินดีจะมอบให้กับรัฐบาล ถ้าท่านรับปากและท่านเอาจริงเอาจังในการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ สิ่งที่นะคะ คุณชลพัฒน์หรือคุณธรรมนัสทำเนี่ยมันไม่ใช่แค่การไปออกสื่อฟอกขาวตัวเองค่ะ แต่สิ่งที่รัฐบาลควรทำคือต้องเอาคนเหล่านี้เข้าสู่กระบวนการเพราะมันเป็นการ สร้างความยุติธรรมให้กับคนเหล่านี้ด้วยถ้าสะอาดจริงถ้าใสจริงไม่ได้แป้งจริงไม่ได้เทาจริงนะคะพ่อแม่พี่น้องประชาชนหรือสภาแห่งนี้หรือรัฐบาลหรือกระบวนการยุติธรรมควรจะให้ความเป็นธรรมกับเขาด้วยแต่ถ้าไม่ใสจริงถ้าเทา ก็ควรที่จะต้องมีใครติดคุกได้แล้วค่ะเราไม่สามารถที่จะจัดการปัญหาสแกมเมอร์ให้สิ้นซากได้เป็นเพราะว่าอะไรนะคะเป็นเพราะว่าเราเสียหายน้อยกว่าประเทศอื่นหรือดิฉันก็คิดว่าไม่ใช่นะคะถ้าเทียบกับขนาดเศรษฐกิจหรือ
สุดท้าย
GDP ประเทศเราเสียหายเป็นอันดับต้นๆนะคะหรือเรามีศักยภาพน้อยกว่าสหรัฐอเมริกาอังกฤษหรือเกาหลีใต้เหรอคะ ดิฉันคิดว่านั่นไม่น่าจะใช่ปัจจัยสำคัญหรือเราไม่รู้วิธีในการที่จะจัดการปัญหาสแกมเมอร์หรือเปล่าคะ ดิฉันก็คิดว่าไม่น่าจะใช่เช่นนั้น มันก็เลยเป็นสิ่งที่อยู่ในใจของพ่อแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศค่ะว่าที่เราไม่สามารถที่จะจัดการปัญหาสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์เว็บพนันยาเสพติดรวมถึงการฟอกเงินได้เนี่ย มันเป็นเพราะว่ามีตัวการใหญ่ อยู่ในรัฐบาลหรือไม่ ท่านประธานคะก่อนที่จะมาตอบคำถามนี้ค่ะดิฉันอยากจะอธิบายให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนได้ทราบว่ากระบวนการพวกนี้เนี่ยเขาทำงานกันอย่างไรนะคะ เริ่มจากการที่หลอกเงินพ่อแม่พี่น้องประชาชนด้วยการทำเว็บพนันค่ะหรือหลอกเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือหลอกลงทุนนะคะหลังจากได้เงินจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนมาแล้วนั้นเงินพวกนี้มันก็ยังเอาไปใช้การต่อไม่ได้เพราะว่ามันยังเป็นเงินสีดำอยู่ กระบวนการที่จะทำให้เงินสีดำออกมาเป็นเงินสีขาวสะอาดได้ อย่างแรกเลยคือคาสิโนค่ะ เอาเงินเข้าไปเล่นในคาสิโนแล้วก็บอกว่าได้บ้างเสียบ้างไม่รู้ว่าบวกลบเท่าไหร่แต่สุดท้ายเงินที่ได้ออกมาเนี่ยก็จะมีที่มา หรือต่อมาค่ะการเอาเงินสีดำหรือสีเทาไปฟอกในลอตเตอรี่ ฟอกในลอตเตอรี่ที่นี้คือไม่ได้ซื้อกันที่แผงนะคะ แต่เขาไปซื้อเอาจากคนที่ถูกรางวัลค่ะ คนที่ถูกรางวัลที่1 10ใบ20ใบ30ใบตามหาตัวกันมาค่ะแล้วก็ขอซื้อต่อด้วยราคาที่สูงกว่า นั่นจะทำให้เงินสีดำสามารถที่จะกลายเป็นเงินสีขาวได้ และมันเลยเป็นสาเหตุค่ะที่ต้องตามหาโควต้าหลายหมื่นหลายแสนใบมาเป็นเจ้าของของตัวเองและหลังจากนั้นเนี่ยก็เปิดเว็บนะคะในการขายลอตเตอรี่มันจะได้เข้าถึงตัวคนที่ถูกรางวัลเนี่ยได้ง่ายยิ่งขึ้น และนี่ค่ะก็คือวิธีการฟอกเงินผ่านโควต้าลอตเตอรี่ ต่อมาค่ะฟอกเงินผ่านการตั้งร้านขายของในแพลตฟอร์มต่างๆไอ้พวกร้านที่ขายกันนะคะถูกมากๆจนคนที่เป็นผู้ผลิตเองเนี่ยยังงงว่าสามารถที่จะขายได้ยังไงมันก็เกิดจากเหตุการณ์แบบนี้เลยค่ะเอาของถูกๆมาขายตัดราคาทำให้คนที่ค้าขายอย่างตรงไปตรงมาเนี่ยสู้ราคาไม่ได้ขายได้หลายแสนหลายหมื่นออเดอร์เงินที่ขาดทุนไปเนี่ยเขาไม่เสียดายนะคะเพราะว่ามันก็คือต้นทุนในการฟอกเงินสีดำให้กลายเป็นเงินสีขาว พอเงินที่ถูกฟอกนะคะจากกระบวนการเหล่านี้ขาวสะอาดแล้วเขาเอาไปทำอะไรต่อเอาไปลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ค่ะจะซื้อราคาแพงเท่าไหร่ก็ได้เพราะว่าสามารถที่จะสู้ราคาได้ไม่อั้นเพราะว่าเงินเหล่านี้แทบจะได้มาฟรีๆย่านห้วยขวางย่านเยาวราชที่ทุกวันนี้นะคะผู้ประกอบการคนไทยเนี่ย แทบจะสู้ราคากันไม่ไหวแล้วและในหลายๆโซนที่กำลังมีปัญหาอยู่ตอนนี้ คนที่ทำธุรกิจจริงๆเนี่ย นะสู้ราคา อสังหาที่ถูกฟอกพวกนี้เนี่ยไม่ไหว และ บางส่วนเนี่ยก็ถูกเอาไปปั่นในหุ้นค่ะ ที่ท่านวิโรจน์กับท่านรังสิมันต์โรมได้เคยอภิปรายไปนะคะเรื่องหุ้นบางจากอันนี้เนี่ยก็เป็นข้อสังเกตที่ถูกตั้งขึ้นมาว่ามีความพยายามที่จะฮุบโครงสร้างพื้นฐานของประเทศไทยเนี่ย ผ่านเงินที่ฟอกด้วยการเป็นเงินที่หลอกมาจากแก๊งสแกมเมอร์เหล่านี้หรือไม่นะ แต่ บางคนก็ฉลาดกว่านั้นค่ะเงินมันมีเยอะเอาไปทำอะไรก็ได้ ดังนั้นก็เอามาลงทุนทำงานการเมืองมันไปเลยค่ะ เข้าสู่อำนาจรัฐจะได้คุมเกมได้ด้วยตัวเอง เงินสีเทาที่ฟอกจนสะอาด ก็คือเงินที่เอามาซื้อเสียงในช่วงเลือกตั้งนั่นแหละ และนอกจากจะซื้อเสียงในช่วงเลือกตั้งแบบจ่ายกันไม่อั้นนะคะ ก็ยังนำบางส่วนเนี่ยมาสร้างเครือข่ายอินฟลูเอนเซอร์ค่ะ เงินที่ฟอกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยจะเอาไปตั้งมูลนิธิหรือเอาไปสร้างอินฟลูเอนเซอร์ก็ได้เพราะว่าสามารถที่จะจับจ่ายใช้สอยได้ไม่อั้น เอาเงินเหล่านี้นะคะไปช่วยเหลือชาวบ้านไปซื้อของแจกไปติดไฟไปทำถนนจนสุดท้ายอินฟลูเอนเซอร์เหล่านี้มีคะแนนนิยมค่ะพอมีคะแนนนิยมเสร็จแล้วก็เอาคะแนนนิยมเหล่านั้นกลับมา support พรรคการเมืองที่ให้ต้นทุนทางสังคมกับตัวเองเอาไว้ และนี่แหละค่ะคือกระบวนการที่ทำให้คนเหล่านี้สามารถที่จะเข้าสู่อำนาจรัฐได้ ท่านประธาน สำหรับดิฉันนะคะ มันน่าเศร้าใจเป็นอย่างยิ่งค่ะ เพราะว่าเงินที่เขาเอามาซื้อเสียงหรือเงินที่เขาเอามาช่วยชาวบ้านสิ่งของที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนได้รับแล้วซึ้งใจซะเหลือเกินว่าคนเหล่านี้เป็นคนดี มันอาจจะเป็นเงินก้อนเดียว กับที่ญาติของเขาคนในชุมชนของเขาถูกหลอกจากแก๊งสแกมเมอร์ไปก็ได้ มีหลายคนนะคะ ในรัฐบาลค่ะ ดิฉันอธิบายทั้งหมดมานี้นะคะเป็นคำถามที่ว่า ตอบคำถามที่ว่าทำไมเราถึงไม่สามารถที่จะจัดการปัญหาแก๊งสแกมเมอร์ได้ เพราะว่าเราอาจจะไม่รู้ตัวค่ะว่าแก๊งสแกมเมอร์ตัวเอกตัวใหญ่ๆเหล่านี้เนี่ยวันนี้อาจจะเข้ามามีอำนาจรัฐแล้วค่ะ แล้วมันก็มีหลายๆคนที่อยู่ในรัฐบาลทุกวันนี้ที่ถูกตั้งข้อสงสัยว่าพอมีคำถามแล้วเนี่ยว่าใสจริงไม่ใสจริงว่าเทาหรือไม่เทาเนี่ยมันไม่มีการดำเนินการอะไรให้มันชัดเจนดิฉันยกตัวอย่างนะคะไม่ได้กล่าวหาคนเหล่านี้คือคนที่ถูกสังคมตั้งข้อสังเกตอย่างหนักมากๆยกตัวอย่างเช่นคุณวรภัค ล่าสุดลาออกไปแล้วค่ะถูกกล่าวหาว่าเกี่ยวข้องกับมหากาพย์ขบวนการของการฟอกเงินหรือไม่ ลาออกแล้วมันไม่ควรจะจบแค่นั้นนะคะสิ่งที่รัฐบาลต้องทำคือต้องสืบว่าสิ่งที่ถูกกล่าวหาเนี่ยสรุปมันเป็นความจริงหรือไม่เป็นความจริงกันแน่เงินที่ได้รับมาเนี่ยมันเป็นเงินสีขาวหรือเป็นเงินสีเทาสืบเส้นเงินแล้วมันไปถึงไหน และต่อมาค่ะ คุณธรรมนัส นะคะ ซึ่งปรากฏว่ามีความสนิทสนมกับคนที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นตัวเอกของแก๊งสแกมเมอร์และการฟอกเงินตัวพ่อ ซึ่ง ดิฉันก็ตั้งข้อสังเกตนะคะ คุณธรรมนัสเนี่ยไม่เคยเข้ามาตอบในสภาหรือไม่เคยเข้ามาชี้แจงในกรรมาธิการได้แต่ตอบสื่อนะคะถามคำก็ตอบสองคำ แต่ไม่มีการดำเนินการอะไรต่อจากนั้นเลย แล้วมันก็น่าสงสัยค่ะเพราะว่าคนรอบตัวของคุณธรรมนัสเนี่ยก็มีแต่คนดีๆทั้งนั้นเลย ไม่ได้มีแต่คุณเบนนะคะ อาจจะเป็นชอนี้หรือเปล่านะคะ ชนภัทรเปิดใจขอโทษแทนสจ.ก๊อฟไม่มีเอี่ยวเว็บพนัน ท่านประธานคะ นี่อาจจะเป็นชอช้างที่หลายๆคนตามหานะคะดิฉันก็อยากจะให้ท่านนะคะใช้สิทธิ์สมาชิกรัฐสภาในที่นี้เนี่ยสามารถที่จะลุกขึ้นมาแล้วก็ชี้แจงตอบพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้เลยเพราะว่าบุคคลที่เกี่ยวข้องนะคะ กับสสท่านนี้เนี่ยก็คือสจ.ก๊อฟค่ะ สไลด์ถัดไป โดนข้อหานะที่เส้นเงินเนี่ยเกี่ยวข้องกับเว็บพนันและสุดท้ายถูกดำเนินคดีไปแล้วด้วย นะคะดิฉันอยากจะถามว่าที่ท่านเคยโพสต์เอาไว้สไลด์ถัดไปค่ะ ท่านโพสต์ว่าขอโทษพี่น้องชาวคาบสมุทรสทิงพระด้วยนะคะผมแคร์ความรู้สึกของคนพื้นที่ท่านแคร์จริงๆหรือเปล่าคะ ดิฉันอยากจะถามฝากเอาไว้ตรงนี้คนคาบสมุทรสทิงพระดิฉันเชื่อค่ะว่า พ่อแม่พี่น้องภาคใต้นะคะ ท่านที่เป็นผู้ปกครองมีลูกมีหลานท่านคงไม่อยากจะให้เยาวชนทั้งหลายเหล่านี้นะคะท่านคงไม่ต้องการเพียงแค่สสที่มีสระน้ำฟรีให้ลูกหลานท่านเข้าไปเล่นในบ้านแต่ดิฉันเชื่อว่าท่านต้องการตัวแทนที่มาเป็นผู้แทนราษฎรที่จะมาสร้างสังคมที่ดีมาสร้างสังคมแห่งความหวังที่ทำให้ลูกหลานของท่านสามารถที่จะมีอนาคตที่ดีได้ ดังนั้นท่านอย่ามักน้อยเกินไปค่ะ และ คนเหล่านี้นะคะ อย่าดูถูกทำเหมือนว่าคนใต้เนี่ยไม่รู้สงดิฉันเชื่อว่าพ่อแม่พี่น้องภาคใต้พ่อแม่พี่น้องชาวสงขลารู้ดีกว่าดิฉันค่ะว่าอะไรเป็นอะไรท่านอยู่ในพื้นที่ท่านเห็นด้วยตัวเอง นะคะ คนพื้นที่รู้ดีกว่าดิฉันที่อยู่ที่กรุงเทพมหานครที่ได้แต่ตามอ่านข่าวแน่นอนท่านสามารถตัดสินใจเองได้ค่ะว่าคนที่ถูกครหาเช่นนี้สมควรที่จะได้รับการสนับสนุนให้มีอำนาจต่อไปหรือไม่ แน่นอนนะคะว่ากระบวนการยังไม่สิ้นสุดและท่านสามารถใช้สิทธิ์ในการชี้แจงในสภาแห่งนี้ได้ค่ะ แต่ก็น่าเสียดายนะคะที่ตอนนี้เนี่ยสมาชิกพรรคกล้าธรรมไม่อยู่ในสภาเลยสักคนดิฉันเลยอภิปรายได้สบายไม่มีใครประท้วงค่ะ สุดท้ายมันกลับมาสู่ข้อสงสัยที่ว่า เอาสไลด์ลงค่ะ ประเทศไทยของเราถึงไม่สามารถที่จะจัดการกับปัญหาสแกมเมอร์ได้ มันเป็นเพราะว่าอะไรคะ มันเป็นเพราะว่าเราเนี่ยมีโจรอยู่ในรัฐบาลหรือไม่ แล้วโจรมันก็ไม่จับโจรแต่มันป้องกันมันปกป้องกันเอง และแน่นอนนะคะ ว่าไม่มีโจรที่ไหนเช่นเดียวกันที่จะยอมรับว่าตัวเองเป็นโจรยกเว้นว่าท่านชาดาจะมาการันตีให้นะคะ ก็ สุดท้ายนี้ ข้อสังเกตทั้งหมดทั้งมวลที่ดิฉันตั้งไปนะคะดิฉันเป็นฝ่ายค้านค่ะ วันนี้ยังไม่มีอำนาจรัฐในการที่จะไปบริหารจัดการเหล่านี้ด้วยตัวเองข้อมูลในมือที่ดิฉันมีทั้งหมดดิฉันยินดีจะมอบให้กับรัฐบาล ถ้าท่านรับปากและท่านเอาจริงเอาจังในการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ สิ่งที่นะคะ คุณชลพัฒน์หรือคุณธรรมนัสทำเนี่ยมันไม่ใช่แค่การไปออกสื่อฟอกขาวตัวเองค่ะ แต่สิ่งที่รัฐบาลควรทำคือต้องเอาคนเหล่านี้เข้าสู่กระบวนการเพราะมันเป็นการ สร้างความยุติธรรมให้กับคนเหล่านี้ด้วยถ้าสะอาดจริงถ้าใสจริงไม่ได้แป้งจริงไม่ได้เทาจริงนะคะพ่อแม่พี่น้องประชาชนหรือสภาแห่งนี้หรือรัฐบาลหรือกระบวนการยุติธรรมควรจะให้ความเป็นธรรมกับเขาด้วยแต่ถ้าไม่ใสจริงถ้าเทา ก็ควรที่จะต้องมีใครติดคุกได้แล้วค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ พรรคประชาชนดิฉันยืนยันค่ะพวกเราเอาจริง ถ้าวันไหนที่เรามีอำนาจรัฐมีเราไม่มีเทาไม่มีไทยเทามากัดกินเป็นเห็บหมัดกัดกินประเทศไทยแน่นอนค่ะขอบคุณค่ะ
วันนี้ขอประกาศต่อหน้าทุกท่านในที่นี้ว่าเวลาของพวกเราได้มาถึงแล้ว
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ